แล้วครับ หมดทุกอย่างแล้วตอนนี้แป๊บเดียวหมดแล้ว
ตั้งเวที
เอาส้มตำบอก
ในนามคณะกรรมการวัด
แป๊บเดียว
เอาเผ็ดไหม
ยินดีต้อนรับ
ก็มาเคียงมันสิพอดีล่ะเขาไปซื้อเคียงอยู่
ระเบียบวาทศิลป์
โทษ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 ครับ
ทีมนักเต้นนักวิ่งทุกคนนักร้องนักรำ
ตามอีกแล้ว
หมดแล้วนะเนี่ย
โอ้นี่ครับรถ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทานข้าวเตรียมไว้กับวัด
รอ รอเขา
ระเบียบวาทศิลป์คืนนี้นะครับระเบียบวาท
รอเขาไปซื้อมาอยู่
องค์
ศิลป์
ค่ะ
กฐิน
มันไม่หมดหรอกเส้นมันก็เหลืออยู่
เจ้าภาพองค์กฐินและเตรียมตัว วันนี้เที่ยวหนึ่งในชีวิตของเราท่านทั้งหลาย จะได้แห่รอบหมู่บ้านท่าสามหมู่
อันนี้ชูรสนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ อันนี้น้ำตาลนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ
<laughs> อ่า
อ่าฮะ
วันเอ๋ยวันนี้วันดีมี
ของอร่อยอันนี้
เออ
มงคลวันสร้างบุญสร้างกุศลไว้หมู่หมอง
มันได้โคกเดียวน่ะเพราะว่าเคียงมันหมดแล้วค่ะ
สร้างบารมีให้ผ่านทรัพย์เงินนองมีขุนทองกองไก่อีกมากมาย
กี่หลายคนบ่ เอา
วันไหนๆนั้นไม่สำคัญเท่าวันนี้เพราะวันนี้นั้นสำคัญกว่าวันไหนวันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะสำคัญได้อย่างไร
เครื่องมันหมดน่ะ มันมันจะเกินเครื่องมันจะไม่อร่อยอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนเขาไปซื้อเคียงบ่ทันได้มา
แต่ต้องสำคัญที่เอาใจวันนี้
อ๋อ
อ๋อเหรอถึงแล้วเหรอ
อนุโมทนาบุญกับโรงทานที่ทับทิมน้องบิ๊กซันขนมหวานสปรอำเภอภูเขียวโดนัทผิว คุณ
อันอันนี้
อันนี้อันนี้
จิตรานลิ
ก่อนนะคะ
โรงทานกิน
ศราขนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่อง
ฟรีนะครับ
เค้กผู้ใจบุญจากประเทศแคนาดาขนมน้ำส้มน้ำ
เครื่องเขามาแล้วค่ะยืนรอนะคะเพราะว่าให้เขาไปซื้อ
โรงทาน
ดื่ม
เคียงอยู่
กินฟรีนะทุก
คุณวรา
เครื่องมันหมดค่ะ
คน
พร โพเกาะคุณราตรีโคตรม่วง
นี่ใครอยากมากิน
คุณเบียร์และเฮียสูง
ฮะ
มาได้เลย
โรงทานบอสเก่งขนมน้ำดื่มนะครับเนี่ย
มาดามเข้าไป เปลี่ยนชุดอยู่ในบ้านค่ะ
เออโรงทานบอสเก่งใจใหญ่เสียใหญ่ใจพระเชิญร่วมรับประทานได้เลยนะครับ
อันนี้ไม่เผ็ด
น่ากินมาก
เออ
อันนี้มันไม่ไม่ไม่เผ็ดนะเนี่ย
แล้วคุณน้าบินทองเข้าไปด้านหลังเลยนะ
เออไม่เผ็ด
ให้เขาไปซื้อเครื่องอยู่ไปซื้อพริกกลับไปซื้อนี่
กองการ ไปด้านหลังกองบริการได้เลยนะครับ
นะคะผักหยิบเอานะคะ
เออเออเออต้องเต้นอืมอืม
<laughs> แม่แดง รอเครื่องอยู่ค่ะเขาไปซื้อเครื่องมาให้อยู่ซื้อมาเมื่อเช้ามันหมดเลย
อืมอยากชิมอ่ะ
เขาไปซื้ออยู่แม่
อืม
เดี๋ยวลูกเดียว มันรสมาก
เป็นยังไงบ้างแม่
เหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยแล้วก็สนุก
เอาฝากบอก เอฟ ซี ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ
อ่าใช่ขอบคุณ เอฟ ซี ที่โมทนาบุญกับแม่นะคะลูกสาวก็โมทนาบุญกับแม่หลายคนนะคะ
เออ
และทุกคนที่บอกว่าขออนุโมทนาบุญกับแม่หอยก็ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้แม่หอยมาทำโรงทานให้กับบุญกฐินของมาดามออยกีฬาพันธ์นะคะ
อืม
วันนี้เลิศมากเป็นอิ่มอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจมากบอสเก่งก็มาทำโรงทานตั้งก็หมดไปแล้วของบอสเก่งของบอสเก่งมันง่ายไงมันไม่ได้ยากเหมือนของแม่ไง
ของแม่ยากเหรอ
ของบอสไอ้มาดามออยมาแล้วอ้า
เททดสอบ
อ๋อไหน
ย น่า
ไหนโอ้ยสวัสดีค่ะ
บอสเก่งเอาโรงทานมาเนี่ย
เออ
ท่านผู้
ข้าวเดียวเบิร์ดแล้ว
ใช่ใช่
ใจ
<laughs> หมดแล้วเพราะว่า
ใช่เป็นพวกน้ำพวกอะไร
ท่านขออนุญาต
เพราะว่าบอสเก่งเอาน้ำมาไงแล้วก็ขนมแห้งมาไง
ประกาศ อนุโมทนาบุญให้กับพี่น้องห้องพี่น้องห้องกันทุกคน
มันมันจับง่ายกว่าของแม่ไง
เออ
อ่า
ค่ะโอ้ยขอบคุณมากครับ
อุ้ย
ขออนุญาตประกาศอนุโมทนา
มาดามออยทำไมสวยจังวันเนี้ย
เอ้า
บุญ
สวยเป็นพิเศษเอ้า
พี่น้อง
เออต้องสวย
เดี๋ยว
ที่
เป็นคุณ
เนาะ
มาร่วมบุญ
แม่เจ้าภาพ
อ่ะ เดิน
ท่าน
เดี๋ยว
ออกมาละเออ
กองอำนวยการนะครับตามแม่
มานี่สิ
เออเออเออ
กองมหากฐิน
มาดามมาดามออยกับมาดามหอยใคร
ของห้องพี่น้องครับ
เออ
สวยกว่า
พี่น้อง
เออต้องถาม
กัน
มาเมื่อวานนี้
เอฟซีนะ
อ้า
เออ
เอ
คุณ
ใครสวย
อ
แม่หนูเจนนะครับบุตร
กว่ากันเออ
เออ
เขียวนะครับหนึ่งร้อยบาทแม่พัน
เป็นยังไงแกไปต่างประเทศเป็นไงบ้างพี่ออย
บุตรเขียวนะครับหนึ่งสี่สิบ
โอ้ยสนุกสนานค่ะสนุกสนานแม่
เออ
บาท
หอยนี่สร้างสีสันให้เราได้มากคือแม่หอยอยู่ที่ไหนคนไปที่นั่นเลยค่ะ
แม่สุขจิตโชคชัยนะครับสี่สิบบาท
เออเออ เออเห็น
แม่สมจิต
เออป่าแตกเลย
ไหมเออลีลา
ทองพิยคุณ
ค่ะ
เออเออ
นะครับสี่สิบบาท
เออ
วันนี้
ท่านผู้ในการ
วันนี้มาทำบุญร่วมกับมาดามออยสนุกมาก
นิกร
เออ
คน
คุณวิภามารักนะครับผู้ในการกองสวัสดิการ
ส้มตำนะแม่ไม่ได้ชิมนะแต่ว่าเอฟซีบอกว่าอร่อยมา
เอฟซีบอกอร่อย
บ้านสังคม
ก
มากใช่ใช่
นะครับ
อร่อย
พัทลุงก็
สามร้อย
ที่สุดเ
เอ
อร่อย
บาท
อ
ออ
แม่ด้วงประสาทเครือนะครับ
นี่นะครับใครที่อยากเห็นมาดามออยนี่
มาดาม
ซอย
คือตัว
ออยสวย
สองปี
จริง
มากเพราะว่า
นะครับประสาท
เออ
มาดามออยเนี่ยเป็นนางงามนะคะ
เครือ หนึ่งร้อยบาท
เออนางงาม
ไม่ใช่มาดามออยเฉยๆนะ
ต่อมากะ
มาดามออย
พอสุพล
ได้เป็นนางงามนะ
ผิวข้าม
แล้วแม่เป็นนางอะไร
คะ
นะครับจากบ้านภูหลวง
ฮะ
แล้วแม่เป็นนางอะไร
สองร้อยบาท
แม่เป็นนางอะไร
แม่ทองเปรียวคำสิง
แม่เป็นนาง
<laughs>
นะครับหนึ่งร้อยบาท
สวย
<laughs> มาดามออยเป็นนางงามก็ไม่กล้าใกล้หรอกเพราะว่ามือแม่น่ะจับปล
คุณประมน
อ๋
นัท
าไ
ไม่เป็นไรไม่
นน
ง
เป็นไร
นะครับ
อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากเอฟ
คุณประมน
ซี นะคะเย็นนี้นะคะชมชมฟรีนะคะระเบียบวาท
คุณนัทนนเกียรติภาษานะครับ
โอ้
อ่
ศิลป์
โหชมฟรี
หนึ่งพันบาท
าแล้วก็แห่รถแห่
ด้วย
ต่อมาจากแม่
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รถแห่
แดง
เลย
ของสาวน้อยเพชร
นะครับท่อง
อาฮา
โอ้สุดยอดมาก
ป่า
เลิศ
ครับชม
แห่
มาก
หนึ่งร้อย
กฐินรอบหมู่บ้านนะ
นะ
บาท
เลิศม
แม่เนาะ
แม่ต้อ
าก
แม่ทองมี
งไปแห่เขานะ
เอ้าแม่จะแห่
ประสาทเครือนะครับ
เอ
ด้วยเหรอ
หนึ่งร้อยบาท
อ นี่นะครับขอบคุณพี่ออ
พรุ่งนี้
แม่ประมวล
ยนะครับนี่
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าถวายกฐินมีวงโปงลาง
บุตรเขียวนะครับ ยี่สิบบาท
อ๋อเห
พอ
โอ
รอโอ้
กวนบุตรเขียวยี่สิบ
้ย แน่นทุกวัน
จุกๆไปเลยจุกๆ
บาท
เออแน่น
ไปเลย
พอ
ทุกวันพี่ออย
แน่นๆไปเลย
สถิตแม่นิตยา
จัดเต็มมาก
เออจัดเต็มให้เลยนะ
บุตรเขียว
เออ
คะฝากเอฟซีทุกคนนะคะแม่หอยน่ารักบอสเก่ง่น่ารักมากเลยค่ะ
นะครับหนึ่งร้อยบาท แม จัน
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
บัตรเพชรนะครับหนึ่งร้อยบาท พอหลายทองคุณประทุมนะครับห้าสิบบาท
สวยเนาะ
ผู้ซอย
มาดามออยเป็นมันนางงาม
จัน
เออ
ผู้ซอยท่องจันนะครับบุญสุขาจากหมู่ที่หกนะครับ
หน้าเหมือนกันไหม
ฮะ
หนึ่งร้อยบาท
หน้า หน้าหน้าคนเดียวกันไหม
คุณครูสุพัฒน์ใจดีนะครับสองร้อยบาท
เหมือนกันไหมอ่ะ
เออ คนละคนเปล่า
คุณครู สมพานเจ็ดเขียวนะครับสามร้อยบาท
เหมือนกันไหมอ่ะ
เออ
แม่รุ่นวรรณมาศห้าสิบบาทแม่ปูนิยมถูก
อืมเออ เขามาเอาส้มตำแล้วน่ะ
หนึ่งร้อยบาท
อ๋อ
แม่ทองใบเจริญที่นะครับหนึ่งร้อยบาทแม่พานรักมณีนะครับหนึ่งร้อยบาท แม
แม่ตำจนวินแล้วนะ
่ อันธนานะครับบุญคำผ้าหนึ่งร้อยบาท
เอาเอาส้มตำมาลูกเอาเผ็ดไหมลูก
พอบุญธรรมนะครับพอบุญธรรม
เอาเผ็ดบ่ บ่ต้องใส่บักพริกแมันบ่
บุญแย่นะครับจากบ้านกงหนึ่งร้อยบาท
ใส่อยู่ใส่จากหน่วยใส่กี่เม็ดสามเม็ดเลยลูก
แม่เฟื่องคุณประทุม นะครับหนึ่งร้อยบาท
ห้าเม็ดเลยลูกตกลงกันให้ได้ก่อนนะว่าจะใส่กี่เม็ดเออห้าก็ห้านะลูก
พอ สัตคำนะครับคุณประทุมนะครับหนึ่ง
แต่พริกแม่น่ะเผ็ดมากเลยนะลูก
พันบาทนะครับแม่คำปอยอ่อนอุทัย
อ๋อใส่ห้าลูกจริงนะตกลงกันแล้วนะค
หนึ่งร้อยบาท พอผู้ใช้
อ่า ตกลงกับ
ะ
รักสันนะครับจากผู้เขียวหนึ่งร้อยบาทแม่ว่าพุทธวา
น้องๆแล้ว
หนึ่งร้อยบาทพอนรงค์พงศิลป์นะครับสองร้อยบาท
เออบักเคี้ยมันแพง่
แม รัตมีบุตรเขียว
ก็ช่าง เอาเลยไม่เป็นไร
นะครับหนึ่งร้อยบาท แม่สุภาพเพื่อประตังห้าสิบบาท แม่สงัดบานเย็นนะครับแม่สงัดบานเย็นห้าสิบบาท พอทองพูน พอทองพูนวันการนะครับจากผู้เขียวยี่สิบบาท
สี่คนตักจะมีกับพ่อ
แม
เอ่ อเออเออ
รัตนทองอาตาสุนะครับสองร้อยบาท
ต้องลีลา
พอสมเพชรบุญจักุลหกสิบบาทแม่ดวงใจแก้วนุ่มมุกนะครับหกสิบบาท
อยากกิน
พอทองรอคุณบรรทุม ห้าสิบบาทแม่จันหอมหอมวงนะครับ หนึ่งพันบาท
หอมมากนะครับปลาร้าปลาร้าแม่หอมมาก
แม่กระสวยพรหมาบุญ นะครับหนึ่งร้อยบาทแม่ปิ่นแก้วบุญเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยบาท
อันนี้ตำ พริกห้าลูกนะคะ
แม่ดารุณีโชคบัญชี
เนี่ย ไม่เผ็ดแต่ว่ามันเผ็ดนะ
หนึ่งร้อยบาท
มันสีขาวแต่ว่ามันเผ็ด
แม่จันเนียนประสาทเชื่อหนึ่งร้อยบาท
เอาซ่อนไหมลูกหยิบเอาซ่อนไหมลูกกี่คนลูกหยิบเอาคนละช้อนเลยนะลูก
พอกิติศักดิ์ประสาทเชื่อจากบ้านสนวน
แล้วก็ผักด้วยกินผักเป็นไหม
สองร้อยบาท นอสอดวงดาว
กินผักเป็นบ่ลูก
วันมงคล
กินผักเป็นไหมลูก
นะครับ
มีบักพริกเผาอันนี้แม่
จากบ้านสนวนแม่สีแพร่บำรุงสุขนะครับหนึ่งร้อยบาทแม่ท่องหอกนาวังหนึ่งร้อยบาท กับแม่พอ
อัน เมียว
สนั่น